บรรยากาศธรรมชาติครับพี่น้อง โอ้เย็นดีขนาดเนาะบรรยากาศบ้านเฮาครับ ชาวบ้านเขาเจ้าเอางัวเอาควายมาเลี้ยงอยู่ ริมน้ำเขื่อนนะอันนี้น้ำเขื่อนนะครับเด้อ เขื่อนบ้านดอนโดครับตำบลหัวนา อำเภอเขมราฐอุบลราชธานีบ้านเฮาครับ สมัยตะกี้ผมกับผู้ละผมไปสอนเขาไปสอนกุ้งผมเนาะเจียผมเนาะมันว่าไปโจมกุ้งแล้วว่าไปสอนกุ้งไหม ไปโจมแหนโจมหยังนะพี่น้อง โจมแหนอะไรก็เขาสิไป หาเอากุ้งอยู่ในแหนไหมที่เขาตะกี้ไหมเอาสวิงไปสอนเอา บรรยากาศสวยงาม นี่แหละครับบ้านเฮาก็ได้พอได้ อยู่กับธรรมชาติมันก็สำบายใจครับสำบายใจ อยู่กวางอยู่ไกลกะคิดฮอดบ้านนี่แหละ ปามีสิลงเรียนน้ำบ่ <laughs> พาเด็กหน่อยมาเบิ่ง เขื่อนบ่ได้มาโดนแล้ว มันแต่ปีกายบ่ได้มาบ่
ปีกายบ่มีมาแล้ว
มาแล้ว ว่าสิไปผุนควายมันหยานเขาเจ้าเลี้ยงควายครับโอ้ยควายอันนี้ไหม ควายเขาโข่ง
กล้วยมันคือตัวใหญ่แท้
เอ้ยเคยเห็นอยู่บ่ ปัน
ไม่เคย
สวัสดีค่ะก่อน <laughs> ตอนเงางอก
อุ้ยหอย
ใส่
หอย
ผมว่าสิไปไอ้ต้นไม้ต้นนั้นครับพอดีเพิ่นเอาควายมาลามอยู่นี่นะมันบ่กล้าไปย่านมันตำดาก
มาดูหอยนะ
ใส่บักหอยใหญ่บ่เบิ่งดูเบิ่งดู มันอีหลีบักหอยเสลีใหญ่ พูดน่ะ หอยบักใหญ่เลยนะ แม่นบ่เสลีบ่
เออคือว่าใหญ่คักแท้
หอยเชอรี่ ถูกนะสองตัวเดี๋ยวมันกำลังผสมพันธุ์เนี่ยหาวันนี้จ้าขึ้นมาเบิ่งดู ไปมิ
มันสิเคลียร์มา
เอา <laughs> มางมหอยพี่น้องมางมหอย อันนี้ป๊าดเอามาเบิ่งดูเถอะ
สีทองบ่
สีทองบ่
นี่เด้แม่
เชอรี่สีทองจับเบิ่งดู ถ้าจับเบิ่งดูล่ะ นี่แหละครับแหล่งธรรมชาติ ที่เขาเห็นที่ผมไปตลาดน้ำตลาดไอ้วันอาทิตย์ตลาดหยังที่เพิ่นมาหาหอยหาปูหาปลามันก็เอาไปจากเขื่อนนี่แหละครับเขื่อนดอนโด เอาเถอะอู้กำลังไข่ว่ะเธอ
กำลังกินต้นไม้ก็มีกินอิหยัง
มันบ่แม่นมันกำลัง ผสมพันธุ์ที่หั่นเนาะมันขยายพันธุ์กันอยู่
ไปแยกมันออกจากกันจ้ะ
ไปเอามันแยกออกมาหยังล่ะบาด
เดี๋ยวก็ลง
ปล่อยมันปล่อยมันเขียดก็มีเขียดขาคำ โอ้ อันนี้ต้นกกบ่นี่พี่น้อง ต้นกกต้นไหลที่เขาจะเอาไปตำสาดเทศสาดเทศเสื้อน่ะนะ แต่ว่าวิวทั้งนั้นคือสวยแต่เขาสิขามไปยังไงได้นี่เห็นดิต้นไม้ต้นนี้ไหม
นี่ดิให้ย่างไปหา
เฮ้ยเพิ่นลามควายย้อน <laughs> ยานควายมาดิ
มันบ่
ยานควายตามยานควายตามบ่กล้าไปติ
มันบันอย่าไปเด้ย่านเสียแดง
บ่ไปดอกเดี๋ยวมันสิอันนี้ ไปได้บ่ บรรยากาศบ้านเฮา คือว่าผมเคยมาโจมกุ้งพูนโซนทั้งพุ่นเนาะ ว่าสิมาลงมาเบิ่ง วิถีชีวิตเพิ่นหาอยู่หากิน เพิ่นไหลมองใส่มองกันน่าสิเป็นยามมื้อแลงครับยามมื้อแลง
แต่ยังว่าบ่แม่นงัวควาย
หากุ้งหาหยัง ผู้ใดบ่จักงัวจักควายบัดนี้นี่บ่
โอ้ยงัวมันมาหาหนูมันสิมาหาเสือแดงเนาะ
<laughs> เออเนาะ ผู้ทั้งหลังเขาเป็นผู้หยัง
ผู้ห้างเลย
ผู้หั่งบ่ ผู้หั่งผู้ขามอยู่พุ่นเนาะผู้ขามตาดผู้ขามพูดทั้งพุ่นเด้อพี่น้อง มันจะเป็นคนละผู้กันที่แรกผมเข้าใจว่าตัวนี้มันเป็นนั่นผู้ขามที่เดบ่แม่นเนี่ยผู้ขามมันจะสูง
ทางบุญ
ตัวนี้น่าจะเป็นผู้หั่ง เขาเจ้าเทคอนกรีตมาเบิดล่ะแถวนี้ แถวเขื่อนแถวหยังสะดวกสบายครับ ข้างๆเขื่อนก็สิเป็นสวนยางสวนปาล์ม สวนลำไยก็มีในทางพุ่น เนาะเขาเจ้าเฮ็ดหัวเฮ็ดสวน น้ำมีก็เฮ็ดได้เบิดเนาะบ้านเฮาครับ ว่าแต่มีน้ำ อ่ะปั่นมานี่ดู แถวไฮมันไฮหยังเขาเจ้าทั้งพี่เขาเจ้า เฮ็ดถนนคอนกรีตลงมาเบิดแล้วครับมันก็เป็นเทศบาลนะพี่น้อง ความเจริญก็เขามาหาเขามาฮอด
ลองขึ้นสะพานที่มันหักสิ
มันจะไปได้เลย สะพานมันหักเลยเด้น่ะ เออมันสิพาเจ้าตุ่มลงหันแล้ว มันลงบ่ได้เด้
ไอ้อยู่ไปกล้าเสียงยางเนาะ
<laughs> มันว่าลงบ่ได้เดี๋ยวช่วง ลอยกระทงช่วงเทศกาลเพิ่นก็มาบูรณะครับแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นก็ปล่อยไว้จังซี่ล่ะ
มาสอมแซม
เออมาซ่อมแซม บูรณะมันใส่น้ำอันนี้เนาะ มันใส่น้ำ <laughs> โบราณสถานหยัง ของเก่าโอ้
ไปถอดตั้งแต่ข่าวเป็นเด็กหน่อยมาเลี้ยงควาย
แต่ข้าวหน่อยว่าคือต้นไม้เรียนมาตัว ว่า
บ่มาเลี้ยงควายเลี้ยงงัวเด้
เอาเธอได้เคยมาเลี้ยงงัวอยู่นี่ติ
เออเลี้ยงอยู่ที่
ตัวนะเลี้ยงงัว
แม่น
เลี้ยงเป็นอยู่
เป็นอยู่
เสียงก็ไปคนเดียว
ก็บ่ได้ยากเด้อก็ปล่อยมันกินหญ้าเนาะ
คนเดียวบ่แม่
สมัย เฮาก็ได้ห่อข้าวห่อนึงมาเลาะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายน้ำหิมเขื่อนอยู่นะพี่น้อง
แม่
เสียงคนเดียวนี่นะ
โอ้ยไปเลี้ยงที่สุดปล่อยให้เขาป่าหมด
แต่ว่าสมัยเด็กน้อยซุมื้อนี่เขาบ่ฮู้ดอกเล่นในโทรศัพท์
เสียงคนเดียวบ่
มาก็หลายคนแล้วเนาะ
ปะมี่
มาที่เบิด
ม่วนครับสมัยก่อนบ่ได้มีดอกอันโทรศัพท์โทรศัพท์
หลายเจ้าเด้
ขึ้นไปเบิ่งหนัง
เป็นจะนอนเว้นเนาะเย็นดีเลย
อากาศดี อยากไปพุ่นนะอยากไปพุ่นเห็นบ่วิวสวยๆพุ่นนะ พุ่นอยากไปพุ่นต้นไม้เห็นบ่ มันเป็นต้นไม้ต้นเดียวเพิ่นลามควายอยู่หั่นนะ
อะไร
ระวังมื่นเด้อ
มันได้ทำไปนี่ก็เป็นแม่มีที่ดินมีเตียงอย่างนี้นั่น
ไม่แล้วไม่เอาแล้ว
แล้วมาเฮ็ดบ้านสวนอยู่นี่เลย
ตาม มานี่ น้ำแบบเย็นเลย
มักบ่มันปั่นมักบ่ มัก
มาแต่ว่าลงบ่ได้เด้ตกน้ำ
อากาศดี วิวธรรมชาติก็สวยเลย
บ่ต้องลงไป
คันเฮาสิไปพุ่นเฮาเฮ็ดจังได๋เฮาขับรถไปพุ่นไปหม้องสวนลำไยสวนหยังมันเข้าได้บ่
ก็ไปได้เด้หนทาง
เบิ่งสวนบ่ มีทางบ่
แม่น ไปได้เบิดแล้วเนาะ
ป้าแม่
เออ
หนูเจ็บกระตกเลย
<laughs> แต่งตัวอย่างน้อยสิมาเล่นน้ำ
แต่มาเล่นน้ำเฮ้ยจะตก
แหน่หลายหลายเดี๋ยวนี้เนาะ เป็นแต่มีกุ้งอันนั้นนะกุ้งฝอย สันเขื่อนพี่น้องงามงาม ให้หน้าเขาเจ้าโอ้ที่แถวนี้ดีแฮง ส่วนมากเพิ่นก็จะออกมาอยู่ทงอยู่หน้าเบิดนั่นล่ะ อยู่ทงอยู่หน้าเบิดแล้วพี่น้อง ความเจริญมันออกมาถึงเบิดล่ะถนนหนทางก็มีไฟฟ้าก็มี นี่ล่ะชนบทอีสานบ้านเฮาครับ ผู้ใดอยู่ใกล้เขื่อนนี่เพิ่นสิมีท่อน้ำต่อไปให้เลย ดีดีคือข้อดีของเพิ่นนะครับ ยามหน้าเนาะตกกาตกหยัง
เสาไฟก็หอดเบิดแล้วเนาะ
เสาไฟก็ฮอดเบิด
อ่านหน้า
ยามสิเฮ็ดนาเฮ็ดหยังเพิ่นก็มีเครื่องสูบน้ำเป็น เขาจะเอิ้นหยังเครื่องสูบน้ำมันส่วนรวมบ่ มันลงไปได้บ่ทางบนเฮาไปได้บ่
ฮะ
โอ้ดอกสะแบง
ไปได้ก็ยังวะ
เฮ้ยอันนี้หมา
ดอกสะแบงฟูเอา ดอกสะแบงนี่เด้พี่น้องดอกสะแบง
พ่อพ่อพ่อดู
เออฝน
หมุนเตี๋ยวเลย เนี่ยหายากมากเลยเอาเมื่อเดี๋ยวบ้า
หายากมากเลย
บ่เคยเห็นเด็กหน่อย โดนๆเทื่อพามาเล่นน้ำทงน้ำท่าครับ เขาแต่ในเมืองในนา
อันนี้เงินห้องมันก็บ่มี เป็นมันอยู่ป่า
อยู่บ้านเฮาก็บ่มี แต่กี้บ่มีน้ำประปาจังซี่ช่วง บางจักเท่าใดปีแล้วเพิ่นมาเฮ็ด เป็นน้ำประปาเป็นหยัง พู้นกับเครื่องสูบน้ำ จะเอิ้นว่าเครื่องสูบน้ำหมู่บ้านครับ ผู้ใดสิใช้ก็ซื้อน้ำมันมาเติมแล้วก็ ติดเครื่องใช้ได้เลย ท่อน้ำต่อไปฮอดนา สะดวกสบาย คือบ่มีโพนหาปูหาปลาเพิ่นห้ามจับปลาบ่ แม่นบ่ล่ะ เพิ่นบ่ให้จับปลาบ่ ม่วนเล่นดอกสะแบงแล้วบัดนี้ ไปสิพาไปเบิ่งควายตู้ โอ้ไปบ่
ไปบ่ได้ดอกมันแนมหนามันล่ะ
เออใส่เสื้อแดงมาเนาะ จะใส่เสื้อแดงมันก็สิแนมเจ้าแล้วโอ้ยบ่
แม่มาตั้งแต่เหิงล่ะ
ไปน้ำ ไปน้ำ
<laughs> ย่าน เพิ่นย่านควาย ยังพ่อใหญ่ เก็บผัก โอ้ มาเบิ่งวิวมาเบิ่งวิว ใส่ก็เครื่องสูบน้ำพออยู่ทางผุนบ่เนาะ สูบน้ำหมู่บ้านเนาะ เครื่องสูบน้ำหมู่บ้านว่าทางผุนเนาะ สูบน้ำหน้านะ โอ้ตัวใหญ่พุ่น
น้ำหน้า
<laughs> จะลงไปได้ควายพะแนมนี่ครับว่าเบิ่งวิวครับต้นไม้ต้นนี้มันอยู่ โอ้ยโดนละล่ะว่าแต่น้ำท่วมขึ้นมาก็ยังอยู่คือเก่าบ่ฮู้ว่าเป็นต้นเอื้อนต้นหยังพ่อมันเอื้อนต้นหยังนี่ ต้นนี้ต้นเดียวนี่ ต้นแต้บ่เนี่ย ทนน้ำเนาะ
ต้นแต่สัญลักษณ์ของเขื่อนมันโดล่ะ
สัญลักษณ์ของเขื่อนเนาะ
น้ำก็ต้องเล่นแต่ต้นแต่น้อย
เออ
มันสิเป็นเดินอยู่หันคนเล่นเป็น40 50ก็บ่คุณ
สงกรานต์จักหน่อยนี่เนาะ
แต่ว่าขี้ดินทรายมันแก่นนะ
ครับ
ขั้วมันก็ตัวใหญ่แท้เนาะ
เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่ง จุดไฮไลท์ต้นเต้พุ่นเนาะ
มันดูไกลๆเข้า
บ่ต้องย้าน บ่มาดอกลูก ต้นแต้เขาเจ้าเอิ้น วิวสวย เพิ่นว่ามันจะเป็นเวิ้งเล่นน้ำครับเล่นจังได๋ก็บ่คุ้นเพิ่นว่าแม่นอีหลีบ่พี่น้อง
นี่
นี่เด้
พ่อมันนี่คืองามเลย
จักหน่อยช่วงสงกรานต์สิบ่เป็นแนวนี้เด้ ช่วงสงกรานต์นี่คือ คนเต็มครับเพิ่นมาเล่นน้ำนะหน้าร้อนจักหน่อยเดือนเมษายนนี่ล่ะ
เฮ้ยพ่อมันน้ำทะเลแล้ว ปะการังด้วย
นี่คันว่าอยากไปทะเลเล่นนี่ล่ะทะเลอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ
พ่อมันที่ไหนน่ะมันจับเข้ามาน้ำใสด้วย ยัง
สวยๆครับเดี๋ยวจะถ่ายภาพให้เบิ่งอยู่ต้นมุมนี้
ดูเหมือนจริงมาก
ต้นแต้
รองเท้าเปียก
บ่แม่นดอกอย่าลงไปเล่นน้ำก็ว่า
ย่างไปเลยละกัน
ทำท่าคือขนาดเลย
เอาย่างไปเลยเด้อ
เปียกเด้อเปียกเด้อพาบอกพากันใส่กางเกงขายาวมาน่ะ
ว่าสนุก โอ้ ลองย่างมาเบิ่ง
น้ำบ่ขุ่นเพิ่นว่าหม้องนี้มันจะเป็นเวิ้งน้ำ บ่ลึกครับเล่นได้
เป็นทะเลเลยเหรอ มันยังไม่ได้
<laughs>
กล้าความแรงสิ พ่อนี่เพิ่นเรียกว่าหยัง
แหน
ไหน
แหน
เหยียบมันได้ไหม
ได้ โอ้ผู้ใดน้อมา กินข้าวกินน้ำกินกล่องอยู่เพิ่นบ่เก็บ
พ่ออยากเล่นน้ำทะเลอีก
มันเป็นเดือนเป็นเวิ้งตัวนี้
อยากเล่นทะเล
อยากเล่นก็เล่นติแหล้วพอบ่ทันเมื่อเด้ล่ะ
มาแล้ว
เสียแต่ว่าเขาจะบอก เก็บอัน ถุงเก็บหยังอยู่เนาะเวลามากินมันหยังนะพี่น้อง ผู้ใดมาเที่ยวมันหยังก็เก็บนี่เด้อครับ มีผู้มาเก็บให้ได้ คันถ้าบ่เก็บเอง เวิ้งน้ำมันวะ เป็นเวิ้งเล่นน้ำเล่นหยัง อิหยังเนาะนี่เอ้า เจอของดีเขาแล้ว เจอของดีแล้วพี่น้องเลย ก็ถือว่าเป็นวิวธรรมชาติที่สวยงามอีกจุดหนึ่งครับเขื่อนบ้านดอนโด่
โอ้ยทรายดูด
อย่าลงไปเลือกเด้ออย่าลงไปเลือก
ได้เห็ดมาหน่อยนึง
เอาผักติ้วตัวนี้มันกินได้ติ
เอ้ยก็ได้แล้วเนาะนี่แล้วแนวกินมัน
เนี่ยสิบ่
เออนี่แล้วนี่แล้วแนวแซ่บได้แกงใส่เห็ดอย่างดีพุ่นน่ะ
ผักติ้วผักติ้วขาวบ่นี่
จ้าปลาทูขาว
สิดึงลงมาให้
เออ นี่แหละ แกงใส่เห็ด
โอ้ยพี่น้องนี่แหละต้นผักติ้ว
เออติ้วนี่ละ
<laughs> ผู้ใดเก็บบ่เป็นก็มันสิมีผักติ้วฝาดกับผักติ้วอันนี้
เออ ตัวนี้แซ่บตัวนี้ปลาติ้วขาวนี่
แม่นบ่ ต้นนี้แซ่บว่าซั่นเถาะต้นนั้นตีนบ้านนี่ติ
แซ่บแซ่บ จ้านี่ละแซ่บแห้ง
โอ้เป็นยอดเป็นอันนี้ล่ะฝนตกแล้วบ่ทางนี้
ตกไปหน่อยนึงบ่หลาย
ตกน้อยหนึง ได้เฮ็ดหยังไปแกง
เห็ดขอนเห็ดเฟืองเท่านี้ละ
เฮ็ดขอนไว้มันได้เฮ็ดปวก
จ้า เห็ดปวกดังจังหน่อยก่อน
<laughs> เฮ็ดปวกยังสิมาออกยามนี่ติ
เออ
โอ้ต้นผักติ้วบ่แม่นกินเบิดบ้านบ่ต้นนี่
หอมหอมนี่แหละแซ่บตัวนี้แหละ
เออติโธ่
แซ่บมาแต่ตลาดเหรอ
ลงมาแต่เขื่อนเนาะฮะ
โอ้โอ้
โอ้ ต้นผักติ้วเนาะ
เขา
ผักติ้วขาวบ่แนวนี้
ติ้วขาวตัวนี้ แซ่บแซ่บ
ผักติ้วขาวผักติ้วแซ่บ <laughs> นี่ล่ะบ้านเฮาเนาะอยากกินก็ได้กิน มีเบิดบ่ได้ซื้อดอกครับย่างมาเอาโลด ผมเนี่ยหาต้นบักหวดบักหยัง เออนี่ล่ะ ทางเข้าบ้านนี่ครับ ทางเข้าบ้านผมพุ่นล่ะโอ้ทางหน้า ชึบ แล้วเก็บผักติ้วไปใส่
แกงเห็ด
แกงเฮ็ดอัน เฮ็ดขอนแล้ววะเฮ็ดขอนเฮ็ดเฟือง เขาบ่ฮู้ว่าต้นผักติ้วตัวนี้มันเก็บกินแต่กี้ลงมาเก็บเอาพุ่นไปเอาเด้อพุ่นเด้แจทั้งพุ่น บ่ฮู้ว่าต้นนี้มันกินได้
หวดก็เป็นหมากก็ได้สูงสนามเห็นบ่
ใส่บักหวดใส่บักหวด
บ่บ่
เออเบิ่งดูล่ะ
แดงๆอยู่เด้อ
ไป ชึบ ต้นบักหวดหลายบ่อยหน้าทั้งนั้น ต้นบักหวด
อยู่นาบ่ได้หลาย
บ่ กับต้นหนึ่งอยู่พุ่นอยู่กลางป่าไกลๆพุ่นไหม บักหวดป้าบักหวดป้าพี่น้อง บูปลาผาดงโอ้กระปอม บักหวดแต่นี่เนาะ บักหวดบ่บ้านพี่น้องเอิ้นหมากหยัง บักหวดที่กันบ่ บักหวดป่า อ้ามที่ไหนขอหน่อยเด้อ <laughs> เออเอาโลด <laughs> ขออีกเก็บอีก <laughs> บักหวดบักหวด เออ พี่น้อง บักหวดป่า ควัดมันแล้วเหรอบ่นี่ ทางเข้าบ้านครับนี่ก็จะเป็น บ้าน
แนวใด
ดอนโด
บ่มีพิษกินได้อยู่แม่เคยกินเด้
ถ้าบ่ได้เอามอไซค์มาหนเฮารถใหญ่มาเฮามาหลายครับ <laughs> มาหลายคน ต้นไม้ปงยอดอ่อนอุ้ยมันกินโน่นกินอันนี้ใบมันนี่เนาะ กินโน่นกินใบมันเนี่ยนี่พูดนะ กินโน่นมวนกินโน่นแดงกำลังออกบ้านเฮา เอ้ยบักหมี่ไหม
ทุเรียน
เรียนจังได
ทุเรียนจังไหนคือโพดแต่พ่อใหญ่บักมี่เจ้า ป๊าดติโถ ต้นบักมี่ พ่อใหญ่เห็นยัง นั่งเรียนซื่อๆคือโพดแต่บักมี่นี่ โอ้ยยายไปใส่ล่ะ
อ้าว
พ่อใหญ่ <laughs> ทุเรียนเพิ่นว่าทุเรียนว่ามีหนาม
เรียนปันปันวะเอิ้นบักมี่ ขนม